สวัสดีครับ
ฝนตกลงมา
ตอนนี้ ฝนกำลังตกโปรยปลายลงมานะครับ เราอยู่บนรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถฟอร์มวันนะครับ เป็นรถขนาดเล็กนะครับ ก็น้ำไม่มีรั่วเข้ามานะครับ รถคันนี้ลอยน้ำได้นะครับ ถ้าเกิดน้ำสูงนะครับ
ฝนตก
ตอนนี้อยู่บนถนนที่ฝนค่อนข้างตกหนัก
พ่อเรียนไม่ได้ฝนตก
ใช่แล้วลูก
พ่อเรียนไม่ได้ฝนตก
ใช่แล้วลูก เดินไม่ได้ฝนตก
พ่อเรียนไม่ได้ฝนตกลงมา
ฝนตกลงมาแรงด้วย ระบบป้องกัน
เบเบลลี่
อ่า เบลลื่นใช่ไหม <laughs>
เบเบลลี่ใช่ไหม
ใช่ เบลลื่น
รถจะมาแล้วมา
อ๋อ รถจะมาแล้วนะ อืม ฝนกำลังตกหนักเลยตอนนี้ ในรถเราก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ แผ่นใหญ่นะ จะเป็นระบบแบบเปิด เปิด มีไฮกับโลนะครับ มีสองอย่าง ถ้าเรากดก็จะปัดตลอด อันนี้โล ปัดแบบโลนะครับ อ่า รถเราน้ำหนักเบานะครับ ประมาณ ห้าร้อยกิโล รวมแบตเตอรี่ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งตันนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลก็ ต้องระวังนิดนึงนะ อย่าวิ่งเร็วมาก เพราะว่ารถอาจจะเกิด มีโอกาสถลายไปกับพื้นถนนได้นะครับ เมื่อกี้ขับมาก็มีอาการฉลับนิดหน่อยนะ เพราะว่า ยางเราก็วิ่งมาตั้งแต่ออกรถสองปีแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองปรับไปเป็นไฮ ไฮก็จะปรับปัดเร็วขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือแบบหนักเลย ไฟสถานะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ้งปิด ลื่นนะ แล้วก็มี ที่ฉีดน้ำฝนนะ ตรงนี้ สามารถที่จะฉีดน้ำออกมาได้ อ่า โอ้ ฝนตกแรงนะครับวันนี้ บนท้องถนนก็ชุ่มฉ่ำหมดเลย อืม การจราจรก็ต้อง ระวังนะ ยิ่งฝนตกแบบนี้ ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงนะฮะ นี่เราก็ใช้รถฟอร์มวันเมื่อวานนี้ก็ชาร์จเต็มนะครับ ขับไปโรงพยาบาลรามามานะครับ จาก ดอนเมืองนะครับ ใช้ไปทั้งหมด
เรียนไม่ได้ฝนตกลงมา
เจ็ดสิบกิโล ใช่ เราไปไม่ได้ฝนตกลงมา ก็ทำให้แบตเตอรี่ของเราหายไปทั้งหมดสามขีดนะ ตอนนี้ก็มีอยู่สามขีด ก็ยังไม่ชาร์จ เมื่อวานไม่ชาร์จ ก็ปล่อยเอาไว้ใช้วันนี้
แม่มาเวลา แม่มาละ
อืม
แม่มาไม่รับทันเร็ว
อืม นี่นะครับ ก็เป็นรถใช้งานนะครับ ก็จะวาง ข้าวกล่องของตัวเองแล้วของลูกนะครับ โอ้โห เห็นนะฮะ ลูกขั้น มีอาการลื่นนะ ถ้าเหมือนว่าเรามาเร็วๆนะ อันตรายนะครับ รถฟอร์มวัน เตือนไว้นิดนึงนะ สำหรับในช่วงฝนตก เออ แต่รถเราเนี่ยสามารถที่จะลอยน้ำได้นะ น้ำไม่เข้านะครับ ซีลมาอย่างดีมากๆเลย เนี่ยระบบซีลไม่มี รั่วนะครับ แอร์ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ เย็นมากๆเลยตอนนี้ ยิ่งฝนตกนี้แอร์เย็นมาก
ลงไปจะได้ฝนตกลงมา
ใช่ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ตอนฝนตกนะครับ ในการใช้งานรถฟอร์มวันนะ ก็มีข้อควรระวังก็คือถนนลื่นนะครับ ล้อเราขนาดเล็กก็ต้องอย่าซิ่งมาก อ่า เจอลูกขั้นลูกเนินก็ต้องพยายามเบามากที่สุด เพราะว่า
วันนี้พ่อไปทำงาน
ใช่ลูกวันนี้พ่อไปทำงาน อาจจะเกิดอาการฉลับหรือว่าลื่นได้นะครับ ก็ต้อง ดูแล รักษาความเร็วดีๆ มา เดี๋ยวเราจะลองขึ้นสะพานนะครับ ว่ามันจะลื่นหรือเปล่า ถ้าเราออกตัวแรงๆเนี่ย น่าจะลื่นแน่นอน อืม กลัวอย่างเดียว ตอนนี้ยาง ขอบอกก่อนนะครับ ว่ายางใช้งานมาแล้ว สองปีนะฮะ สองปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหมดไปเยอะเหมือนกัน อ่ะ เราขึ้นด้วยความเร็วประมาณหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ โอเค ขึ้นแบบสบายๆ ไม่มีอาการลื่นแต่อย่างใดนะครับ เบรกก็เบรกได้นะ
ขอ
อ่า
วันนี้ วันนี้พ่อ
เมื่อสักครู่เราวิ่งมามันค่อนข้างเป็นน้ำไง ตรงถนนชินเขตไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มันมันลื่นเลยแหละ เพราะว่าบนพื้นถนนเป็นน้ำ ถ้าเราวิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย ล้อเราอาจจะลอยจากพื้นถนนได้นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของ From One Family ด้วยนะครับ วันนี้มาแบบสั้นๆแบบด่วนๆนะครับ เพราะว่ามีฝนตกวันนี้ไม่ได้เตรียมกล้องมาเนาะ อันนี้ก็เป็นผ่านทางสมาร์ทโฟน
เราไป
อาจจะมีสั่นบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และรับชม และพบกับคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราเรื่อยๆนะครับ กับช่อง From One Family ครับ
วันนี้พ่อไปทำงาน หาขนม
ใช่ พ่อไปทำงานหาตังค์ซื้อขนมให้เมเบล ไหนๆก็มาทางนี้แล้ว เดี๋ยวเราพาขับไปดู station เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะสำหรับ เอ๊รถ อี วี เราจะไปชาร์จที่ไหนนะ อย่างนี้เราอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะครับ บางเขน ก็จะมี station ให้สำหรับการชาร์จรถ Form One นะครับ
เราไปไม่ได้ฝนตกลงมา
ใช่ ฝนตกลงมา โห นี่ขนาดฝนตกยังทำงานเลยนะครับ ทาสีเหรอ นี่ฮะ ก็จะมีรถ เอ็ม จี นะครับ แซด เอส อี วี เข้ามาชาร์จนะครับ ที่ station ของเขา เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีรถ Form One ที่จอดไว้สำหรับ test drive นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบ้านประหยัดพลังงานนะครับ สามารถที่จะมาติดต่อซื้อรถ Form One ได้ หรือว่าเข้ามาติดต่อขอ test drive ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ โอเค วันนี้น่าจะพอเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ